อื้อหือของโปรด แต่ว่ากระสุนเบามาก ต้องอัดแบบอัดเข้าไปเยอะ
กุ้งแช่บ๊วย
ๆ
関所スタンバイ。
แล้วต้องแล้วถ้าเราเล่นหุ่นตัวเนี้ยต้องชนะด้วยนะ
ハリケーンスタンバイ。トライセラ
มันถึงจะได้แต้ม
スタンバイ。
ต้องชนะแน่
อืม
ナルカミスタンバイ。
ภารกิจนี้อะไรวะกันเล็กบิน
スカイレイダースタンバイ。
ก็คือจำจำไม่ได้อยู่ดีอ่ะ มันเหมือนแบบว่า พอมาจำชื่อด่านแล้วมันก็แบบ นึกไม่ออกว่าไอ้ด่านนี้ทำอะไรวะ
パイロット各位、搭乗を開始してください。高所粒子充填中。パイロットシンクロ率安定。意識投影システム起動完了。
本作戦の目標は天空都市に潜入した敵機の排除で、彼らはイーアイシーダストを使った破壊工作を計画しています。一刻も早く全員を撃墜し、その企みを阻止してください。
อ๋อท่านี่หว่าท่าแรก อันนี้เราเราเกาะกลุ่มอยู่ด้วยกันได้ เพราะว่าไม่ไม่มีไม่มี objective
ตั้งแต่แปดเครื่องเลยแสดงว่าไง ได้แปดเครื่องก่อนจะชนะเลย
ก็ฆ่าศัตรูแปดคนไง
ต้องก่อกลุ่มไว้
เออก็คือภารกิจนี้ไม่มี quest เพราะนั้นเราก็เกาะกลุ่มกันไว้ก็ได้ เราก็ยืนเราก็ยืนแทงเอกก็ไล่ฟันไป
関所出撃。はぐれた敵はこの関所がやっつけちゃうよ。
光学迷彩ドローンが間もなく稼働。すべての安全システムし、アクティベート完了。スタビライザー作動中。
อืมหรือก็ไอ้นี่แหละไปยืนเฝ้าตรงควันเพลิงนั่นมาละ
防御シールドオン。
อืมไอเนตแม่งเฮ้ยไอมาเฮ้ยเตเอเตเอดาบคู่ดาบคู่
アシスト戦果を確認。
สองคนจะเป็น
มันโดน combo ไงของเรามีฮิวตัวเองได้นะไม่ต้องห่วงครับ
アシスト戦果を確認。
อืม
攻撃を複数。
เฮ้ยมันมี WELKIN ด้วยเหรอ
ハリケーン、敵の火力を引きつけてみんなを守ります。
右側より遠距離攻撃を確認。
スカイレイダー、制空権確保に向かいます。
強制脱出装置が間もなく作動します。敵の撃墜を確認。出撃準備完了。
ไม่ไปดิ ใช่ไหม
はぐれた敵はこの関所がやっつけちゃうよ。
エネルギーレベル低下。
สเตโก
スタビライザー作動中。
สเตโกยิงฟรีตรงนั้น
エネルギー出力不足。
ไปมัน
โอ้ยนี่เราโดนลุมปะเนี่ย ไม่โดนลุมแน่
ハリケーン、敵の火力を引きつけてみんなを守ります。
แต่มันนำแล้วอะ เราต้องไล่ค่ายพวกแบบนี่แล้วเมลี แต่มีสเตโกที่ดูระยะไกลอยู่ก็ระวังด้วย
エネルギーレベル低下。敵の撃墜を確認。
前線防衛の任は当機トライセラが引き受けよう。
วอลคินมันมีไอ้นี่นี่ท่าแบบอะไรอะ มันเป็นท่าเหมือนแบบว่าติดสตันได้
アシスト成果を確認。敵の撃墜を確認。本ラウンドはろくじゅうびょうごに終了します。
อันนี้ชนะรอบแรก
着陸。
はぐれた敵はこの関所がやっつけちゃうよ。
นิ่งไว้
เฮ้ย
新しいラウンドが開始しました。火器管制システムアクティベート完了。
สิ่งหนึ่งที่เราอยากให้มีนะก็คือเปลี่ยนเป็นมุมมอง first person ได้ชั่วคราว
スタビライザー作動中。
อยู่ที่ไหนเอ่ย
ขอเป็นว่างๆ
防御シールドオン。
โอ้ย
เอ๊ะได้ได้ ตามนะ
เอกช่วยเราที Walking อยู่กับเราสองต่อสอง
เอาอยู่จ้ะ
スカイレイダー、制空権確保に向かいます。
エネルギーエネルギーレベル低下。
ไปด้วย
こしゃくな。こやつから排除する。
敵の撃墜を確認。
田舎、味方機体の修理は任せてください。
ハリケーン、敵の火力を引きつけてみんなを守ります。
エネルギー出力。
เฮ้ยมันได้ไปสามแล้วเหรอ
エネルギーレベル低下。無双リロード中。
ทำไม ฟัน ฟันมีมีกูดาวอะ กูดาว
มันมีนี่ไง มันมีเขาเรียกอะไร stamina ไง
敵の撃墜を確認。
やったー、ポイントありがとね。
ไปด้วย ไม่ได้หรอกแต่ไม่ค่อย finish อ่ะมันช้าแม้ว่ามันทำให้มันเกิดได้ช้าขึ้นก็เถอะ
機体アーマー機能停止。
โดนลุมอย่างแล้วเราก็ไปไหนไม่ได้
โดน
ねえ、もっと楽しませて。
อืมรอบนี้มันชนะ เราตัดสินละ ต้องเกาะกลุ่มกันไว้ละอย่าไป
着陸地点を
เดี่ยว
はぐれた敵はこの関所がやっつけちゃうよ。
เริ่มยาก
ๆอืม
新しいラウンドが開始しました。
เราก็อยู่ด้วยกันสองคนนี่แหละไม่ต้องไปไหนไกล
火器管制システムアクティベート完了。
หรือไม่ก็อยู่กับเพื่อนก็ได้พยายามอยู่กับเพื่อน
右側より遠距離攻撃を確認。
อยู่กับเพื่อนที่มันเป็นสายซับอ่ะ
หารู้สึกแบบ
อืมไปเด็ก
右側より遠距離攻撃を確認。
มันตอดเราจากไกลๆมันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
武装リチャージ中。エネルギー出力不足。エネルギー出力不足。
ねえ、もっと楽しませて。
アシストセンサーを確認。
อย่าไปเอาตัวแทงอะเอาตัวที่มันเป็นบอลเลอร์อะไรโอ้ยแต่ไม่น่าหมด
スタビライ
ピナカ、味方機体の修理は任せてください。
アシストセンサーを中。エネルギーレベル低下。エネルギー出力不足。エネルギー出力不足。
ハリケーン、敵の火力を引きつけてみんなを守ります。
ไม่โดน โดนมันอะ
武装リロード中。
ナルカミ、味方との連携作戦および援護射撃を開始します。
エネルギー出力不足。エネルギー出力不足。武装リロード中。
เฮ้ยตัวนั้นจะได้อยู่แล้วอะ
左側より遠距離攻撃を確認。
アシスト成果を確認。
เย่
作戦成功。
นึกว่านึกว่าจะแพ้
เกือบแล้วถือว่าสูสีอยู่ พอโดนลุมมันก็ รอดยากอยู่และอย่างคืออย่างว่าเกมเนี้ยมัน มันมีการแจ้งเตือนอะไรเท่าไหร่
なるかみにできるのは撃墜だけじゃないのよ。
โอ้แม่ง login ไวเลยได้ชุดมาครองกัน <laughs> เดี๋ยวคืนนี้แหละ ต้องชนะอีกรอบหนึ่งใช่ไหมเนี่ย